ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Thai Drive ช่องที่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของยานยนต์ทางทหาร เทคโนโลยีป้องกันประเทศและวิศวกรรมล้ำสมัย หากคุณชอบรถถังยานเกราะและเครื่องจักรสงครามสุดล้ำอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนของเราวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถถังหลักที่ทรงพลังที่สุดในโลก M1A2 CPV 3 Abrams และความเป็นไปได้ที่รถถังรุ่นนี้จะเข้าประจำการในประเทศไทย M1 Abrams เป็นกระดูกสันหลังของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา มานานกว่า 4 ทศวรรษมันเป็นสัญลักษณ์ของพลังความเหนือชั้นทางยุทธศาสตร์และเทคโนโลยีการรบขั้นสูงแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรถถังที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก มาเชื่อมโยงกับความทะเยอทะยานด้านความมั่นคงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทย นั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะพาคุณไปค้นหา M1A2 CPV3 หรือชื่อเต็มว่า System Enhancement Package รุ่นที่ 3 ไม่ใช่แค่รุ่นอัปเกรดธรรมดาของตระกูลอาบแรมแต่เป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ที่รวมเอานวัตกรรมด้านการสื่อสาร เกราะป้องกันอาวุธ และการซ่อมบำรุงไว้อย่างครบถ้วน กลายเป็นสัตว์ร้ายแห่งสมรภูมิในยุคใหม่อย่างแท้จริง ในด้านเครื่องยนต์ CPV 3 ยังคงใช้เครื่องยนต์กังหันแก๊ส Honeywell AGT 1500 ขนาด 1,500 แรงม้าที่สามารถพารถถังน้ำหนักกว่า 70 ตันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดถึง 67 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนภาคพื้นดิน ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วแต่คือความสามารถในการรบและเอาตัวรอดในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จุดเด่นที่สุดของ CPV 3 อยู่ที่ความสามารถในการอยู่รอดในสนามรบ ซึ่งได้เพิ่มเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด เอรา รุ่นใหม่และการเสริมเกราะใต้ท้องรถเพื่อป้องกันกับระเบิดแสวงเครื่อง IEDs และทุ่นระเบิดความอยู่รอดในสนามรบสมัยใหม่สำคัญพอๆกับพลังทำลายและอาแบรมรุ่นนี้ไม่ละเลยทั้งสองอย่าง อาวุธหลักของอาแบรม CPV 3 คือปืนใหญ่เรียบขนาด 120 มิลลิเมตร รุ่น M256 ที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายแบบ ทั้งเจาะเกราะความเร็วสูงฮีทและกระสุนอเนกประสงค์นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลขนาดนิ้วและปืนกล 7.62 มิลลิเมตร อีก 2 กระบอกสำหรับการรบระยะประชิด ระบบเล็งยิงและอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้รับการพัฒนาอย่างมาก CPV 3 มาพร้อมระบบลิงก์ข้อมูลกระสุน Ammunition Data Link รองรับกระสุนอัจฉริยะรุ่นใหม่พร้อมกล้องจับความร้อนรุ่นใหม่ทั้งสำหรับคนขับและผู้บังคับบัญชา ทำให้การค้นหาและทำลายเป้าหมายทำได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น แม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพแสงน้อย การสื่อสารก็ถูกยกระดับเช่นกันอาแบรมรุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบ Joint Battle Command Platform หรือ JBCP ที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยรบอื่น ศูนย์บัญชาการและกองกำลังพันธมิตรมันไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือศูนย์กลางข้อมูลในสนามรบ แล้วประเทศไทยเกี่ยวข้องอย่างไร ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยแสดงให้เห็นถึงความต้องการในการปรับปรุงและพัฒนากองทัพบก โดยเฉพาะกองกำลังยานเกราะที่ยังใช้รถถังหลากหลายแบบ ทั้งจากสหรัฐอเมริกาจีนและยูเครนอย่างเช่น VT4 จากจีน M60A3 จากอเมริกา และ T84 Oplot จากยูเครนแม้ว่ารถถังเหล่านี้ยังคงใช้งานได้ดี แต่ก็ไม่สามารถเทียบเคียงกับสมรรถนะของ CPV3 ได้ ในปี 2566 ถึงต้นปี 2567 มีข่าวว่ากองทัพบกไทยกำลังพิจารณาตัวเลือกของรถถังหลักใหม่ โดยมองไปที่รุ่นที่มีศักยภาพสูง ทดสอบแล้วในสนามรบและสามารถใช้งานร่วมกับพันธมิตรตะวันตกได้ซึ่ง Abrams CPV 3 ตรงตามคุณสมบัติทั้งหมดนี้ การที่ไทยจะมี Abrams CPV 3 ประจำการไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพในการรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือด้านความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาจช่วยส่งเสริมการฝึกร่วมอย่าง Cobra Gold และเพิ่มความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคามในภูมิภาคได้ อย่างไรก็ตามเรื่องราคาก็เป็นประเด็นสำคัญ CPV 3 มีราคาต่อคันสูงถึง 10 ล้านเหรียญสหรัฐ ประมาณ 360 ล้านบาท ยังไม่รวมค่าฝึกอบรมการบำรุงรักษาและโลจิสติกต่างๆ แต่หากผ่านโครงการ Foreign Military Sale FMS ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็อาจได้รับการสนับสนุนและแพ็กเกจเสริมที่ทำให้คุ้มค่ายิ่งขึ้น หากประเทศไทยตัดสินใจจัดหา Abrams CPV 3 จริง ก็จะเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ของกองทัพไทย และอาจเปิดโอกาสในการพัฒนาร่วมด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในอนาคต รวมถึงความร่วมมือกับผู้ผลิตสหรัฐอเมริกา ที่อาจนำความรู้และเทคโนโลยีมาสู่ไทยด้วย มากกว่าสมรรถนะรถถังอาแบรมยังเป็นตัวแทนของความพร้อมทางยุทธศาสตร์ หากเข้าประจำการในกองทัพไทย มันจะเป็นสัญญาณชัดเจนถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยของชาติด้วยเทคโนโลยีระดับแนวหน้า สุดท้ายนี้เราต้องรอดูกันว่าเราจะได้เห็นอาแบรม CPV 3 วิ่งฝึกซ้อมอยู่ในลพบุรีหรือนครราชสีมาในอนาคตหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนหากมันเข้ามาจริงจะเป็นการยกระดับกองทัพไทยครั้งสำคัญ ขอบคุณที่รับชม Auto Thai Drive หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นด้านล่างคุณคิดอย่างไรไทยควรลงทุนในอาแบรมหรือควรใช้รถถังที่มีอยู่ต่อไป บอกเราหน่อยแล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวยานเกราะสุดล้ำทั่วโลก จนกว่าจะพบกันใหม่อย่าลืม เครื่องยนต์ต้องพร้อมเกราะต้องแข็งแกร่ง